นิทานเรื่องเจ้าอ้วนกับภารกิจลับไม้ไผ่ ในป่าไผ่อันสงบสุข มีแพนด้าตัวหนึ่งชื่อ เจ้าอ้วน ทั้งวันมันไม่ทำอะไรเลย นอนกิน นั่งกิน กินไม้ไผ่แล้วก็นอนต่อ วันหนึ่ง ขณะที่กำลังจะหลับกลางวัน จู่ๆมีนกฮูกส่งจดหมายปริศนามาให้ ด่วน เมล็ดไม้ไผ่ศักดิ์สิทธิ์ถูกขโมย เจ้าคือคนเดียวที่มนุษย์จะไม่สงสัย เจ้าอ้วนเบิกตากว้าง แต่ก็ยังเคี้ยวไผ่ต่อ ทำไมต้องเป็นข้า ข้ายังเคี้ยวไม่เสร็จเลยนะ แต่เมื่อได้ยินว่า ถ้าไม่มีเมล็ดนั้น ป่าไผ่อาจจะสูญพันธุ์ เจ้าอ้วนก็ยอมลุกขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบปี มันถูกปลอมตัวเป็นตุ๊กตาแพนด้า แล้วลอบเข้าไปในเมือง ทุกคืนมันค่อยๆคลานออกจากตู้โชว์ กลิ้งไปกลิ้งมาตามพื้นห้าง แอบกินข้าวกล่องและแอบหาข้อมูล ในที่สุดมันก็หาห้องแลบที่ซ่อนเมล็ดไผ่ได้ แต่ความหิวเล่นงาน มันเผลอกินเมล็ดไปเม็ดหนึ่ง เกิดแสงสีทองระเบิดออกมา เจ้าอ้วนลอยขึ้นฟ้าแล้วตกลงมาแบบนุ่มๆด้วยพุง มนุษย์ตกใจรีบหนีไปหมด เจ้าอ้วนเลยขโมยเมล็ดที่เหลือกลับมาได้สำเร็จ ตอนนี้เจ้าอ้วนยังคงขี้เกียจเหมือนเดิม แต่สัตว์ทุกตัวรู้ว่า บางครั้งผู้กล้าที่สุดอาจเป็นแค่ใครบางคนที่ยอมลุกขึ้น เพราะมันสำคัญจริงๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่กล้าที่จะเริ่ม ก็เปลี่ยนโลกได้แล้ว